อ้าวเสร็จเรียบร้อยครับน้าๆครับ ยำปลานิลฟูสูตร ครัวนายเจมส์นะครับเจมส์ฟิชชิ่งล้านนาชาแนลครับวันนี้ได้ไปตกปลานะครับก็ได้มาทำเมนูปลาฟูให้น้าๆได้ดูกันนะครับ ครับ กราบสวัสดีพี่ๆน้าๆนักตกปลาทุกๆท่านนะครับวันนี้ช่องเจมส์ชิ่งล้านนาชาแนลครับ ไม่ได้ไปตกปลาแต่อย่างใดนะครับวันนี้ นำพี่ๆน้าๆมา เข้าครัวนะครับตอนนี้ก็ ขน เครื่องครัวออกมาไว้ตรงหลังบ้านนะครับตรงหลังนี่ก็เป็นสวนหลังติดกับสวนทางหลังบ้านนะครับมีต้นมะม่วงร่มรื่นดีนะครับก็ต้นไม้ก็เยอะอยู่นะครับเอาตรงนี้ดีกว่าครับเพราะว่ามันร่มเย็นดีนะครับเอาหลังบ้านนะครับ วันนี้จะทำเมนูเกี่ยวกับปลานิลนะครับนะบางท่านอาจจะ ได้ปลานิลมาอาจจะทำทอดทำต้มทำนึ่ง จนมันเบื่อแล้วนะครับจะหูไว้เอาไปทำเมนูอย่างแล้วเนี่ยก็ มีเมนูอยู่เมนูหนึ่งนะครับที่ผมนำเสนอนะครับก็คือปลานิลฟูนะครับ เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันนะครับว่าวิธีทำนั้นจะทำอย่างไรนะครับ ก็วันนี้ก็ติดตามรับชมในลูกใหม่นะครับ เข้าครัวนะครับเผื่อน้าๆจะได้ ไปลองทำกันดูนะครับว่า มันจะเปลี่ยนรสชาติในการกินนะครับในเมนูปลานะครับในเมนูปลานิลนะครับวันนี้ก็ปลานิลฟูนะครับเดี๋ยวไปดูเครื่องครัวกันครับว่า ส่วนประกอบมีอย่างไรบ้างนะครับ นี่ครับเครื่องครัวนะครับ รับชมได้เลยนะครับ มีนี่นะครับ ปลานิลนะครับตัวนี้ประมาณ1 กิโลนะครับนะครับ แล้วก็ต่อไปก็มี น้ำเชื่อมนะครับตัวนี้คือน้ำเชื่อมนะครับ ต่อไปเกล็ดขนมปังนะครับตัวนี้เป็นเกล็ดขนมปังนะครับ ถัดมาก็เป็น พริกขี้หนูนะครับ มะม่วงซอยนะครับ ข่าตะไคร้นะครับ ถั่วลิสงคั่วนะครับ หอมแดงซอยนะครับ เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับ พริกขี้หนูซอยนะครับ โอเคครับนี่ก็เป็น ต้นหอมผักชีซอยนะครับนะครับ ทั้งหมดนี้ก็ ส่วนประกอบก็มีแค่นี้นะครับนะ นี่ฮะ เดี๋ยวก็ ไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ ครับก่อนอื่นก็ตั้งน้ำนะครับนะครับตั้งน้ำเปิดแก๊สเลยนะครับแล้วก็ ใส่ลงไปครับ ข่าตะไคร้นะครับ ดับคาวนะครับ เดี๋ยวรอน้ำร้อนแป๊บหนึ่งนะครับ จะใส่ป๋าลงไปนะครับ เริ่มเดือดแล้วก็เอาป๋าลงไปนะครับ นะครับ เอาป๋าลงไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ป๋าลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวรอป๋าสุกกันครับ ป๋าสุกเสร็จเดี๋ยวมาแกะเอาหนังมันออกนะครับ เดี๋ยวรอรับชมครับ ตอนนี้ก็ป๋าของเราก็ได้สุกแล้วนะครับ นั่นนะครับ ไปสุกเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะต้องไปแกะนะครับ แกะเอาหนังออกนะครับ เอาแต่เนื้อนะครับ นั่นนะครับ เสร็จแล้วก็เอาไปตำนะครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวขอเวลาแกะเนื้อป๋าก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ได้แกะเนื้อป๋าออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะ ขั้นตอนต่อไปก็จะนำเนื้อป๋านะครับ ลงไปตำนะครับ เอาลงไปตำให้ละเอียดเลยนะครับ เดี๋ยวขอเวลาตำก่อนนะครับ ถ่ายคนเดียวนะครับ ค่อนข้างที่จะถ่ายทำลำบากนะครับ ขอเวลาตำก่อนนะครับ นะครับ เดี๋ยวกลับมาดูตอนตำเสร็จนะครับ ครับ ตำเนื้อป๋าแล้วครับ ลงไปเลย ตอนนี้เราก็ตำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนะครับ ก็จะละเอียด ค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับ ยิ่งละเอียดยิ่งดีนะครับ เอา เนี่ยครับ ป๋าตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวใส่น้ำมันลงไปนะครับ น้ำมันพืชนะครับ ผสมลงไปแล้วครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะนักนะครับ เอาน้ำมันพืชไปตีให้มันแตกฟูขึ้นมาเลยนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ เดี๋ยวมันโดนน้ำมันนะครับ มันโดนน้ำมันแล้วเดี๋ยวมันจะแตกนะครับ ถ่ายทำคนเดียวนะครับ นะครับ ค่อนข้างจะลำบากนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ บางทีภาพมันแวบๆ แวบๆ นะครับ มันก็ต้องถือกล้องด้วยนะครับ ต้องทำด้วยนะครับ ต้องมีคนถ่ายครับ ถึงจะดีครับ แต่นี่ผมถ่ายเองนะครับ เติมลงไปแล้วครับนะ น้ำมัน มันต้องกลัวว่ามันจะอมน้ำมันนะครับ เดี๋ยวมันโดนความร้อนในน้ำมันที่ร้อนมันจะคายออกมาเองครับ นะครับ ใช้น้ำมันไปช่วยมันฟูนะครับ มันเละเป็นโจ๊กประมาณนี้เลยนะครับ นะครับ นี่ดูดน้ำมันออกมา เนื้อมันเริ่มฟูขึ้นมาแล้ว เห็นไหมครับ นี่นะครับ เริ่มฟูขึ้นมาแล้วครับ นะครับ ต่อไปก็ใส่เกล็ดขนมปังนะครับ เอาครับนี่ครับเกล็ดขนมปังใส่ลงไปเลย1ถ้วยตวง พอ นะครับ สำหรับปลา1 กิโลนะครับ คลุกเข้ากันเลยนะครับ น้ำมันมันแห้งใส่ลงไปครับ ไม่ต้องกลัวนะครับใส่ลงไปเลย เอา มือหนึ่งถือกล้องนะครับมือหนึ่งทำนะครับมันจะ ภาพมันจะสั่นๆเนี่ยเปิดกันสั่นไว้แล้วนะครับนะครับเปิดกันสั่นกล้องไว้ก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับ แต่มันก็มาเหมือนคนไทยขึ้นนะครับมันจะดูดีกว่านี้นะครับ ต้องขออภัยตัวนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับนะ เดี๋ยวขอเวลา คนมันเข้าที่เข้าทางนะครับเดี๋ยวมาดูตอนทอดกันนะครับ ตั้งกระทะไว้หลังบ้านนะครับแก๊สปิกนิก โอเคน้ำมันร้อนแล้วครับน้ำมันต้องร้อนจัดเลยนะครับ กระบวยตักไปหนึ่งกระบวยนะครับ ใส่ตรงกลางครับ โอเคเหลืองกรอบขึ้นมาครับ เด็ดน้ำมันไว้นะครับ โอเคน้ำมันร้อนแล้วครับเว้นระยะห่างหน่อยนะครับให้น้ำมันมันร้อนขึ้นมาอีกกำหนึ่งนะครับ ตอนเราใส่ไปอุณหภูมิมันลดนะครับ เว้นมันร้อนหน่อยครับใส่ลงไปครับ อ้าว เว้นระยะให้น้ำมันมันฮ้อนจะจัดก่อนนะครับแล้วก็ใส่ครั้งต่อไปนะครับ เพราะว่าตอนใส่ไปเนี่ยอุณหภูมิมันลดนะครับ นะครับมาดูอีกแผ่นหนึ่งนะครับมาดูแผ่นหนึ่งครับใส่ไว้ตรงกลางเลยครับ ดูครับ ละใส่ขึ้นมาละ ฟูขึ้นมาแล้ว ต้องเว้นระยะให้น้ำมันมันฮ้อนจัดก่อนนะครับแล้วก็ใส่ลงไปนะครับ เกล็ดขนมปังจะทำหน้าที่บีบตัวเนื้อปลาออกมาให้มันเกาะกันนะครับให้มันฟูขึ้นมานะครับ โอเคดันไป ดันไปหน่อยครับ ตะล่อมมาครับ โอเคกลับด้าน นี่นะครับ พอมันเหลืองกรอบ ได้ที่แล้วก็เอาขึ้นพักสะเด็ดน้ำมันไว้นะครับ กลับอีกด้าน ดูครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูตอนทอดเสร็จแล้วนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เหลืองสวยแล้วนะครับ พักสะเด็ดน้ำมันไว้นะครับนะครับ นี่ฮะ เป็นแผ่น สะเด็ดน้ำมันไว้ เดี๋ยวทำน้ำยำกันครับมาดูวิธีทำน้ำยำกันเลยนะครับ ใส่ลงไปแล้วครับ หอมแดงซอยนะครับ ใส่ไปเลย นะครับพริกขี้หนูซอยนะครับ ใส่ไปเลยครับ น้ำเชื่อมนะครับ น้ำเชื่อม ตักเอาดีกว่าครับ ใส่น้ำเชื่อมลงไปแล้ว น้ำมะนาวนะครับ โอเค คนครับ ต่อด้วยน้ำปลาครับนะครับ น้ำปลาลงไปครับ พอครับ ต่อไปก็ใส่ มะม่วงซอยนะครับ ใส่ลงไป ลงไป ต้นหอมผักชีลงไปนิดนึง ต่อไปก็ หัวคั่วครับ เม็ดมะม่วงครับ โอเคครับนะครับคลุกเคล้าเข้ากันครับ น้ำยำออกรสชาติเปรี้ยวหวานเค็มตามนิดๆนะครับ ไปครับ ปลาใส่เข้าไป ใส่ชูรสไปนิดนึงนะครับนะครับ โอเคครับรสชาติ โอเคครับนั่นนะครับรสชาติที่ต้องการได้แล้วครับ หวานเค็มเปรี้ยวนะครับ เอารสชาติตามที่น้าชอบนะครับปรุงตามชอบได้นะครับ รสชาติผมได้แล้วครับประมาณนี้ โอเคครับ ตักเสิร์ฟแล้วครับนะครับครับนะครับ ยำปลานิลฟูสูตร ครัวนายเจมส์นะครับเจมส์ฟิชชิ่งล้านนาชาแนลครับวันนี้ได้ไปตกปลานะครับก็ได้มาทำเมนูปลาฟูขึ้นนะ ได้ดูกันนะครับ เอาไว้ ออกหมายได้ปลานิลมาผมก็จะทำเมนูอย่างก็ทำตามคลิปวิดีโอที่ผมบอกได้นะครับนี่ก็เป็นสูตรของผมเองนะครับ ครับเสร็จแล้วครับนะครับ ปลานิลฟู by เจมส์ฟิชชิ่งล้านนาชาแนลนะครับ วันนี้ก็บ่ได้ไปตกปลานะครับน้าๆครับ วันนี้ก็ได้มาทำเมนูปลานิลฟูนะครับ เพื่อน้าๆได้เอาไปลองทำกันดูนะครับ เวลาได้ปลานิลมาเบื่อเมนูเดิมๆนะครับ ก็ลองทำเมนูปลานิลฟูตามในคลิปผมดูนะครับ สำหรับวันนี้ช่องเจมส์ฟิชชิ่งล้านนาชาแนลนะครับ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับน้าๆครับ เอาไว้เจอกันใหม่นะครับ ทริปหน้านะครับ เอาไว้ออกหมายหาฤกษ์ยามดีๆนะครับ เอาไว้ไปออกหมายกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็มาทำเมนูเด็ดให้น้าๆได้รับชมกันนะครับ ฝากกดติดตามช่องเจมส์ฟิชชิ่งล้านนาชาแนลด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆแล้วเนี่ยน้าๆจะได้รับชมคลิปได้นะครับ คลิปใหม่ๆได้นะครับ สำหรับวันนี้ช่องเจมส์ฟิชชิ่งล้านนาชาแนลก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอฝากกดติดตามช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้าครับ ดูครับ บ่ได้เข้าครัวเมินแล้วนะครับ แต่ก่อนก็ทำขนมไทย หมู่ขนมลงเฟซบุ๊กนะครับ แต่ห่างหายไปนานนะครับ นานๆจะเข้าครัวทีหนึ่งนะครับ หมู่เป็นขนมไทยผมก็ทำอยู่นะครับ นี่นะครับน้าๆ ฝากกดติดตามด้วยครับ